และที่สำคัญที่สุดนะ น้ำต้องถึงผัก ผักมันจะได้โตไวๆ เอา วมพร
ค่ะท่านผอ.ค่ะ กุ้ง ไปกับครูไป
ไอเชื้อโรคพวกเราเร็วเดี๋ยวติดเชื้อโรค แหวะอีตุ่มหนองตุ่มหนองตุ่มหนอง
เจ็บปวดรวดร้าวทั้งกายและใจ โรคเอดส์ทำให้ ชีวิตต้องเป็นเช่นนี้ สูญเสียพำนัก จากบ้านมาชั่วหน้าตาปี โศกเศร้าหรือดีชีวิตนี้ช่างทุกข์ระทม ถูกเหยียดถูกยามประนามว่าชั่ว ฉันต้องปลีกตัว หนีไปให้ไกลสังคม
อย่าเล่นให้เหนื่อยมากนะลูก มันไม่ดี
ค่ะ โตขึ้นอ่ะนะ ฉันอยากจะเป็นครู จะได้มีความรู้เยอะๆ แล้วก็สอนหนังสือเด็กได้ด้วย เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นหมอดีนะ จะได้มารักษาพวกเราไง
เราจะโตได้แค่ไหนกันน่ะ ไอ้เชื้อโรคเนี่ย มันฆ่าเราอยู่ทุกวันน่ะ
แต่หลวงพ่อ ก็ช่วยรักษาเราดีขึ้นเยอะเลยนะ
แล้วแกล่ะ อันดา โตขึ้นแกอยากเป็นอะไรอ่ะ
ฉันไม่อยากเป็นอะไรหรอก ฉันแค่อยากให้พ่อแม่ มารับฉันกลับบ้าน แล้วก็รักฉันเหมือนเดิม มากกว่า
แล้วแกไม่ได้ติดเชื้อจากพ่อแม่เหรอ
เปล่า ฉันได้รับเชื้อมาจากเลือดที่บริจาค ตอนฉันประสบอุบัติเหตุนะ แย่จัง พวกเรานี่ซวยจริงๆเลยเนาะ
แล้วกุ้งล่ะ โตขึ้นอยากเป็นอะไร
เราอะ ขอแค่ไม่ได้เป็นตัวซวยก็พอละ
ขอชีวิตนี้จงเป็นตำนาน ให้คนเล่าขานโรคเอดส์คือภัยสังคม อย่าเที่ยวอย่าเสพอย่าปล่อยใจไปตามอารมณ์ชีวิตจะต้องมืดมนทุกข์ระทมชั่วกาลนิรันดร์